รองเท้าข้างเดียวครับเพราะว่าเรามีเงินแค่นี้ฮะเรามีเงินแค่นี้ใช่ใช่จะทำมีท่าไหนอุบัติเหตุแหละครับอุบัติเหตุซึ่งซึ่งก็จริงๆก็เอ่อเอ่อเราเราเองก็ไปเล่นสกูตเตอร์กับเพื่อนๆเลยงี้ยอยู่แล้วแล้วมันมันน่าจะหลายๆอย่างคือเราไม่คุ้นกับเครื่องด้วยแล้วก็ไม่ไม่ได้มันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะเราก็ผ่านเล่นผ่านฝนตกหนักๆเลยครับแล้วจู่ๆเหมือนเหมือนเครื่องมันก็ปิดไป ก็เลยบอนว่าตกเครื่องลงมานิดนึงจังหวะนั้นยังไงบ้างคะจังหวะนั้นยังไงจังหวะนั้นตกใจครับจังหวะนั้นตกใจอะไรเงี้ยแต่ก็จริงๆค่อนข้างอุ่นใจเพราะเราก็ใส่เซตตี้อยู่แล้วลละใช่ใช่หลกักๆมันเป็นมันเป็นด้านในครับมันเป็นด้านในมันที่มันแบบหกัหกนี่หักอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีมีเออ่ที่เราจะต้องบล็อกขาไว้เพื่อไม่ให้มันงอเพราะมันมีเอ็นนิดนึงเลยครแต่ว่าเออ่ก็เร็วๆนี้เอ่ออย่างอย่างขาเนี่ยเดี๋ยวก็จะถอดเฟือกแล้วครับประมาณอีก สี่วันห้าวันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าใส่เพื่อนล็อกประคองไว้อะไรนะครับไม่หักไม่หักไม่หักหักแค่นิ้วนิ้วโป้งนิ้วโป้งแต่ว่าส่วนขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องเอ็นนิดนึงครับนิดเดียวนิดเดียวแต่ว่าคุณหมอเขาก็เหมือนอยากให้เราร้อยเปอร์เซนต์แล้วก็ค่อนข้างจะพิถีพิถันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็ตัวผมเองก็ไม่ได้รู้สึกรีบร้อนอะไรเพราะว่าจริงๆต้องบอกอันนี้ต้องขอบคุณทางทางผู้จัดงานหรืรุ่งงานเลยครับไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตของผมเองไม่ว่าจะเป็นทาง hall of fan เนาะ ทางงานจ้างอื่นๆเลยครับเขาเข้าใจแล้วก็ไม่มีใครแคนเซิลเลยอ,ะอ่ะไม่มีใครแคนเซิลทุกคนพร้อมที่จะเข้าใจแล้วก็เลื่อนคืออุบัติเหตุอ่ะผมหน้าที่ของผมคือเราก็เซฟตี้ตัวเองใช่ไหมเซฟตี้ตัวเองให้ดีที่สุดเราก็ไม่รู้ว่ามันมันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยใช่แล้วก็ก็โดยรวมก็ก็ดีใจครับที่ททเราก็ได้ได้ได้ได,ได้ได้ใช้เวลารักษาอย่างเต็มที่อย่างเงี้ยใช่มันไม่ได้สง่งผลในระยะยาวใช่ไหม ไม่ได้ส่งผลในระยะยาวครับตัวตัวนนเองก็ตัวนนคือนอนใส่เซฟตี้อยู่แล้วระดับหนึ่งนะครับเพราะนั้นตัวเราก็ไม่ได้วิ่งเร็วด้วยเราไม่ได้เล่นมันแบบประมาทแต่มันเป็นเรื่องของตัวเครื่องกับเราเองที่ไม่ชินกันมากกว่านิดหนึง่งเล่นอีกเไหมเล่นไหมเหรอเล่นอีกดีผม <laughs> ผมผม,ผมรู้สึกว่าไม่ไม่ไมันไ,ไม่ใช่เรื่องที่ต้องเขนะ็ดเนาะคือผมมองว่าอุบัติเหตุเราเราเดินเฉยเฉยรถก็มาชนเราได้เข้าไหมแต่ว่าใ,ในในครั้งนี้คือเรามีเซฟตี้ของเราแล้วก็ตัวผมเองก็มีเพื่อนๆนด้วยครับแล้วก ตรงบริเวณที่เราเล่นเป็นจุดที่ไม่ได้มีรถยนต์วิ่งอยู่อะไรเงี้ยครับนิ้วโดนเพราะว่าเราเผลอเอามือลงครับแล้วอาจจะด้วยเหมือนเดิมเลยครับตัวสูงแรงเหวี่ยงของมันจะจะมากกว่าอะไรเงี้ยครับใช่แล้วเราไม่ได้ล้มแบบตั้งตัวนะไม่ได้อย่างครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรารู้ว่าเราล้มแล้วเราก็ยังมีวิธีคิดว่าเราจะมือหรือเอาศอกลงอะไรเงี้ยครับใช่เป็นจระเพยด้วยไหมคะพี่นนท์เป็นจะเพยไหมจริงๆไม่เคยเชื่อเลยแต่ว่าตอนนี้ก็แบบ แอบคิดนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าเมื่อแบบได้กี่เดือนก็พึ่งสอบใช่ไหมครับแต่ว่าโดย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 ทางนี้ทั้งนั้นเราไม่โทษใครเราเราโทษในตัวเราเองที่ที่อะเราอาจจะแบบไม่ชินกับมันเราอาจจะต้องเล่นช้ากว่านี้อะไรเงี้ยครับใช่ใช่ซึ่งจริงๆก็วิ่งช้าอยู่แล้วนะอย่างเดือนนี้คือนอนอยู่บ้านเฉยๆเดือนนี้เหรอครับจริงๆผมทํางานเบื้องหลังด้วยอ๋อที่นอนเหรอไม่ครับก็ต้องมี มีขยับอยู่ตลอดเพราะว่าผมก็อยากให้พอถอดเฟืออแล้วเราทํางานได้เลยเพราะว่าก็อันนี้ก็ยิ่งต้องขอบคุณเบกเพราะว่าพอดันทีทีเ่เข้าโรงพยาบาลนะครับงานเข้ามาหนักกว่าเดิม <c oughs> ตอนแรกเราเรา,เรายังคุยกับทางผู้จัดก,การอยู่เลยว่าเอาแล้วเราเราไม่ได้เล่นอินสตาแกรมแน่นอน <c oughs> เพราะว่าเราต้องพักผ่อนผมก็ได้ถือว่า เราได้เราได้เดย์ออฟตัวเองะครับได้แบบเดย์ออฟตัวเองแต่จริงคือเดือนที่นนเล่นน่ะนนดูตารางงานตัวเองแล้วนะว่าอ่ะเราไม่ได้มีงานเยอะแยะเรามีแค่งานเหล่านี้ที่ที่มันค่อนข้างจะยืดหยุ่นได้อะไรเงี้ยครับเพื่อเพื่อไม่ไม่ไม่เราเราเราคือเราก็ไม่คือเราไม่ได้เตรียมใจจะล้มแต่เรารู้ว่าอ่ะช่วงนี้เราสามารถไปใช้ชีวิตของเราได้เพราะว่าในมุมของผมชีวิตเราเราก็ไม่ได้มีแค่งานนะครับผมก็มีมีเพื่อนเพื่อน มีสิ่งหลายๆอย่างที่ผมก็มีชีวิตที่ที่มันต้องใช่เนาะเพราะฉะนั้นมันก็มันก็ค่อนข้างจะจะต้องจะต้องให้กับตัวเองบ้างเ,เรายิดสี่อยู่เลยอะ่ะ <c oughs> อย่าเพ <c oughs> ิ่งแบบไปนั่งเฉยๆเลยอะไรอย่างเงี้ย <c oughs> <ช>แต่ว่าช่วงนี้ก็คือนนสามงานวันนึงไม่ได้แล้วต้องวันละงานต่อ <c oughs> จริงๆเราเราเรา,เรา,เ,ราเราไม่ได้มีแลนจะแบบ3งานต่อวันอยู่แล้วตั้งแต่เข้าวงการเลยครับแต่ว่านี่ก็ต้องขอบคุณทางงานแหละครับเขาแบบไว้ใจว่าเราไหวซึ่งเราก็ไม่คิดว่าเราไหวซึ่งพอเราทำได้เราก็เออสนุกดี ก็เราก็ไม่ได้ไปฟรีนะเราก็แบบเราก็ไปทํางานน่ะแล้วเราก็ทําเต็มที่แล้วก็ผมก็ยิ่งดีใจครับที่ที่ลูกค้าก็มองว่ามันมันคุ้มค่ากับการแบบจ้างเราไปซึ่งซึ่งตัวผมก็ยิ่งดีใจอยู่แล้วเพราะว่าท้ายที่สุดรางวัลที่ที่สุดคือมันไม่ใช่แค่เรื่องของรายได้เราที่เราดูแลครอบครัวเราอยู่แต่ว่าเป็นเรื่องของแฟนด้วยครับยิ่งพอเราได้ได้อยู่โรงพยาบาลนะครับก็เห็นแล้ว feedback ของแฟนๆแบบว่าเยอะมากยิ่งตอนนี้แบบแฟนๆก็ ผังด้านเราเข้าสู่วงการติ๊กตอกหรืออะไรเงี้ยโดยที่ตัวเราก็แบบไม่ได้เล่นมันจริงจังไรยงี้ยแต่ว่าก็แบบได้เห็นฐานเพื่อนๆแบบเด็กๆอะไรเงี้ยเต็มเลยอะไรเงรี้ยโฟลเลอร์เพิ่มเข้ามาทั้งที่รูปไม่ได้อัพอไอจีเลยอะไรเงี้ยก็ยิ่งดีใจก็ขอบคุณทางเพื่อนๆังมากแล้วก็ขอบุณทุกๆกำลังใจเลยที่แบบส่งเข้ามาอยากบอกเลยว่าไม่ไม่ต้องกังวลอะไรมากเพราะมันไม่ได้เป็นอะไรเยอะเพียงแต่ว่าเราเราเล่นใหญ่ไว้ก่อนเพราะว่าเราเราอยากให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอยากให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก็ คือเราล็อกไว้เนี่ยเพราะว่าเราเรื่องของเวลานอนเผื่อเราขยับอะไรเงี้ยครับใช่ผมไม่อยากให้มันเกิดโอกาสเสี่ยงเลยแม้แต่นิดเดียวพ่อแม่ปล<อ>ปาคนน,น้อยลงหน่อย,ออยปลาไหมเหรอคือหลักๆพ่อแม่ไม่ไม่ได้ห้ามหรือว่าสนับสนุนอะไรครับพ่อแม่รู้สึกว่าเข้าใจเรามากกว่าเพราะว่าพ่อแม่ก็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 พูดอยู่ตลอดว่าเออลูกทํางานเร็วนะลูกอย่าลืมแบบใช้ชีวิตของลูกด้วยอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งซึ่งตัวเราก็รู้สึกถึงตรงนั้นมาตลอดว่า เออเราเรา,เราก็แบบท้ายที่สุดเราลงมาเวทีเราก็เราก็คือ ordinary man คนทั่วไปอะไรเงรี้ยเพราะนั้นเราก็ต้องต้องใช้ชีวิตของเราด้วยอไรเง,งี้เรื่องเป็นจาพิธเราต้องมีไปทำบุญมาอยู่ต้องระมัระวังเลยหลักกานี้มาจริง,รงๆก็ทำบุญอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วทำบุญอยู่ตลอดครับแล้วก็ทำบุญกับแฟนๆทุกปีเลยทำอยู่ทุกปีเออผมมองว่าเรื่องของเป็นเจ้าพิเนี่ยมันอาจจะมีส่วนบ้างก็อาจจะต้องแบบอ่ะตามใจคุณแม่มากขึ้นอะไรเงี้ยก็ต้อง เชื่อไว้คือคือแม่เขาก็พอล้มวันแรกแม่เขาบอกเลยว่าเ,เป็นเจ้าะเพศไม่ลูกอะไรเงี้ยัยมันแบบอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยตัวผมก็ไม่หรอกแม่แล้วก็มานั่งนึกแบบเออหรือว่าใช่วะอะไรเงี้ยแต่ก็ก็อาจจะมีส่วนนะรันอาจจะมีส่วนแต่ว่าหลักๆผมว่ามันอุบัติเหตุมันมันมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วกับคนทุกเพศทุกวัยทุกวันเวลาแต่ว่าผมเอาางนี้ดีกว่าเอาแค่ว่าผมใส่เซฟตี้อ่ะนั่นนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดน,นะครับ ใช่เราก็ไม่รู้นะว่าเครื่องมันจะแบบทิ้งเราตอนไหนอะไรเงี้ยใช่ใช่ไม่สามาทีเลย <c oughs> มันหลักๆคือมันมันยังค่อนข้างใหม่ครับ <c oughs> เครื่องชิ้นนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันมันเป็นจุดเปลี่ยนของของฟังก์ชันหลายๆอย่างอะไรย่างเงี้ยแล้วก็ตัวนนก็ใหม่มากกับเครื่องนี้ด้วยเรายังเรายังเล่นได้ไม่กี่รุ่นอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกเล่นสนุกแต่ว่า มีหลายหลายคนเหมือนกันแบบเข้าใจว่าเออเราเล่นผ่าโผลหรือเปล่าเราแบบที่เห็นในคลิปวิดีโออะไรเงี้ยจริงๆต้องบอกว่าเวลาเราเล่นกับเพื่อนเนี่ยเล่นกับเพื่อนข้างนอกเนี่ยเราจะไม่เล่นอย่างนั้นเลยเราจะเล่นปกติแล้วก็มีเซฟตี้ครบเพราะว่าแน่นอนว่าการลงนะครับถ้าเราไม่ใส่เซฟตี้โอ้หน้าผมแหกหมดแล้วแน่นอนเราก็เราก็เข้าใจว่าเราต้องทํางานครับซึ่งซึ่งก็โดยรวมเนี่ยเดือนนี้มันเป็นงานเรื่องของการอัดเสียงเรคคอร์ดงานเบื้องหลังซึ่งตอนนี้ผม ไม่ได้ทาแค่เบื้องหน้าผมทำเบื้องหลังด้วยเพราะฉะนั้นตัวผมไม่ได้มีปัญหาในในส่วนของงานเท่าไหร่เลยครับคุณเออหลังจากผมถอดเฝือกขาเนี่ยครับก็น่าจะปลุยงานได้เลยลุยงานได้เลยก็ต้องเช็คเพราะแน่นอนมันก็จะมีเส้นยึดบ้างเลยเพราะเราเราก็ใส่ใส่เฝือกไว้นานอะไรย่างเงี้ยใช่ที่มือเนี่ยเดี๋ยวอาจจะใช้เวลานานกว่าขาครับแต่ก็ไม่ไม่ได้นานมากเลยครับซึ่งซึ่งมือไม่ใช่ปัญหาเพราะเราเราถือมาได้ทั้งซ้ายขวา เราขึ้นร้องได้อยู่แล้วแต่ละมันไปที่ขาคราวนี้เราจะเป็นสองขวาครับพูดเหมือนวิรกรรมผมเยอะเลยผมก็เพิ่งมาล้มสองครั้งนี่แหละใช่ใช่ก็เออแต่มันติดกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ทอะไรเป็นพิเศษไมรว่าแบบไม่เลยไม่เลยคุณคุณหมอเข้าใจเพราะว่าจริงๆเอ่อต้องอันนี้ก็ต้องชื่นชมคุณหมอด้วยครับชื่นชมคุณหมอด้วยไม่ว่าจะเป็นเอ่อคุณหมอทุกทุกท่านเลยนะที่ที่ดูแลเรื่อง แผลเรื่องของอะไรเงี้ยครับคือคุณหมอเข้าใจอ่ะคุณหมอเข้าใจแล้วก็คุณหมอพูดพร้อมกันเลยว่ามันอุบัติเหตุมันคืออุบัติเหตุการการที่คุณใส่เซฟตี้นั่นคือทําดีที่สุดแล้วทําดีที่สุดแล้วแล้วก็อุบัติเหตุมันมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้อ่ะเพราะฉะนั้นตัวตัวของฝั่งคุณหมอก็ค่อนข้างจะตั้งใจครับแล้วก็ดูแลเราดีจริงๆอ่ะดูแลเราดีมากๆตัวผมแทบไม่ต้องกังวลอะไรเลยอะไรเงรี้ยใช่ขอบคุณครับ